ECO School คือหลักการของโรงเรียนสิ่งแวดล้อม โดยธรรมชาติเด็กๆ เวลามาโรงเรียนนะฮะเช้าๆเขาจะต้องทำความสะอาดในส่วนของเขตพื้นที่ การดูแลความสะอาดของห้องเรียน การจัดการขยะ หรือแม้แต่การปลูกพืชผักในวิชาการงานหรือกิจกรรมต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลโลกใบนี้อยู่แล้ว แต่พอเรามาเห็นรายละเอียดลึกๆ เราพบว่ากระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษาหรือตัว ECO School เนี่ยมีกระบวนการทั้งระบบของโรงเรียน ประจวบเหมาะกับจังหวัดภูเก็ตเข้าพื้นที่นวัตกรรม แล้วก็มีนโยบายตอนหนึ่งที่เรียกว่าเด็กตงห่อ เด็กตงห่อตรงนี้ครับเป็นภาษาฮกเกี้ยน แปลว่าคนดีรอบด้านคำว่าคนดีรอบด้านในที่นี้ก็คือการสร้างเด็กทั้งในมิติของการเรียนเก่ง การเป็นคนดีมีคุณธรรม ในส่วนของโรงเรียน Banprujumpa เลยมองว่าตัวคุณสมบัติของเด็กตงห่อในโรงเรียนที่มองจุดสำคัญก็คือการสร้างพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ พอเรากลับไปดูเป้าหมายในส่วนของโรงเรียน ECO School ครับคือการสร้างพลเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อม ก็คือเด็กๆที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม เด็กๆที่มีความรับผิดชอบต่อชุมชนของเขาเอง ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะพัฒนาเด็กๆ เพื่อที่จะนำไปสู่การเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศไทยในอนาคตครับ ก่อนที่เราจะพัฒนาครูเนี่ยเราจะต้องมานั่งตั้งวงมาคุยกันก่อนว่าเราอยากเห็นเด็กของเราเนี่ยเป็นแบบไหน เมื่อเราเห็นลักษณะร่วมกันหรือเป้าหมายเดียวกันแล้วว่าเราอยากเห็นเด็กที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม อยากเห็นเด็กที่มีวินัย อยากเห็นเด็กที่มีคุณธรรมจริยธรรมรูปแบบไหน หลังจากนั้นพอเราเห็นเป้าหมายรวมกันแล้วเนี่ย เราก็ต้องกลับมาเริ่มที่การพัฒนาคุณครู สิ่งแรกที่เราจะพัฒนาคุณครูก่อนก็คือกระบวนการของการสร้างความรู้ความเข้าใจ เพราะบางอย่างเนี่ยเราต้องเพิ่มองค์ความรู้ให้กับคุณครู เช่น บางอย่างถ้าผมสามารถถ่ายทอดในที่ประชุมได้ เช่นกระบวนการสิ่งแวดล้อมเราก็จะเล่าให้ฟัง แต่กระบวนการบางอย่างเราก็ใช้วิธีการพัฒนาโดยผ่านระบบออนไลน์ เช่นการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่จะให้คุณครูไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆ เราก็จะมีตัวที่เป็นบทเรียนออนไลน์ของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม และก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้พัฒนาคุณครูได้ ทีนี้กระบวนการพัฒนาคุณครูเนี่ยไม่ใช่แค่องค์ความรู้ รวมไปถึงกลวิธีในการสอน เพราะรูปแบบการสอนกระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษา หรือบันได7ขั้นเนี่ยมีกระบวนการขั้นตอนของมัน เมื่อคุณครูมีความเข้าใจที่ดีแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่การพัฒนาเด็กๆ เพื่อให้เกิดเป้าหมายร่วมกันครับ